วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านท่าข้ามควาย ตำบลนาทร อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูลค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเต็มอิ่มกับการชื่นชมธรรมชาติ ชมป่าชายเลน ซึ่งเป็นแหล่งสร้างอาหาร สร้างรายได้ แล้วก็สร้างอาชีพให้กับผู้คนที่นี่ค่ะ จะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านท่าข้ามควาย เป็นแหล่งเรียนรู้ในหมู่บ้าน โดยจะเปิดให้ชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยว ได้เข้ามาเรียนรู้ทำกิจกรรมต่างๆ มีทั้งที่พักและอาหารอร่อยๆ ไว้คอยต้อนรับทุกท่านค่ะ รวมถึงที่นี่จะมีกิจกรรมการแสดง ระบำค้างคาว ซึ่งเป็นการฝึกซ้อมกันของเด็กๆในชุมชน ดูแล้วน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ ปูดำตัวใหญ่ๆในจานที่เราเห็นกันนั้น มาจากการใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยในการเลี้ยงปูดำทำให้ปูดำของที่นี่ตัวใหญ่เนื้อแน่นน่ากินมากๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาขึ้นเรือเพื่อไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ภายในชุมชนบ้านท่าข้ามควายค่ะ จากจุดที่เราลงเรือก็จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์แวะชมหาดสลังมังกร ที่เคลื่อนไหวพลิ้วตัวอย่างสวยงาม ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์กลางทะเลอันดามัน ใกล้ๆกันนี้ก็จะมีพื้นที่หอสี่หลัง ไปชมปูก้ามดาบ และก็กองทัพปูจำนวนมหาศาล ปิดท้ายกันด้วยการแวะชมฝูงนกเหยี่ยวแดงจำนวนหลายสิบตัว ที่กำลังลงมาหาอาหาร ภายใต้ระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมที่สมบูรณ์ของชุมชนแห่งนี้ค่ะ ที่นี่นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์ของโบราณบ้านท่าข้ามควายค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีของเก่าโบราณหาดูได้ยากค่ะ มีทั้งอุปกรณ์ทำมาหากินแล้วก็สิ่งของต่างๆ ตามแต่ละยุคสมัย ใครที่ชอบของเก่าหรือว่าต้องการมาศึกษาหาความรู้นะคะ ก็สามารถมาท่องเที่ยวที่นี่ได้ค่ะ ที่ชุมชนบ้านท่าข้ามควาย เน้นให้ชุมชนเป็นเจ้าของการจัดการ การบริหาร ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดอัตลักษณ์ของชุมชน นั่นก็คือ ป่า เขา นา เล ซึ่งจะนำไปสู่กระบวนการสร้างแหล่งเรียนรู้เพื่อการท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตที่แท้จริงของผู้คนในชุมชนแห่งนี้ ซึ่งนักท่องเที่ยวเองก็จะได้รับรู้ถึงเสน่ห์ของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ได้อย่างครบรสเลยล่ะค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่ะ แล้วก็มีวิถีการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ที่นี่นะคะก็จะมีกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ได้มาสัมผัสแล้วก็เรียนรู้ไปกับธรรมชาติค่ะ และที่นี่ก็คือชุมชนบ้านท่าข้ามควายตำบลนาทรอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลค่ะ